ภูวนัยของมาลัยพันธุ์ ภูวนัยของมาลัยพันธุ์
สวัสดีครับ วันนี้พา น้องสตังค์มาลองข้อสอบ สอบเข้าที่โรงเรียนสาธิตมชนะครับ ก็ เดี๋ยวเราพามาดูบรรยากาศกัน แล้วก็ตอนนี้น้องสตังค์ เข้าแถวเตรียมเข้าห้องสอบไปเรียบร้อยแล้ว พอดี ถ่ายไม่ทันก็เลย มาเริ่มถ่ายเอาตรงนี้นะครับ ส่งน้องสตังค์เข้าไปแล้ว นะครับ แล้วเดี๋ยวพาดูบรรยากาศมหาวิทยาลัยเชียงใหม่กันครับ สวยไหมครับอ่างแก้ว พอดีใช้เวลาที่รอสตางค์สอบ ที่โรงเรียนสาธิตมช มี ผู้ใหญ่ใจดี พามาเที่ยวอ่างแก้วมาเดินเล่นกันนะครับ ก็เลยได้ภาพสวยๆมาฝากกันด้วย เดินมาเจอรถโบราณครับซีตรอง ผมไม่แน่ใจว่ารุ่นนี้เป็นตัว รุ่นอะไร แต่ว่าเห็นท้ายอยู่ว่าเป็น ดี ซุปเปอร์ ไฟส์ นะครับ สภาพสวยมาก อันนี้เป็นบรรยากาศ การเข้าห้องสอบช่วงบ่ายนะครับ เด็กเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เป็นไงบ้างลูก ไปสอบ สาธิตมา เป็นประสบการณ์ที่แบบ เราไม่เคยไปสอบที่ไหนมาก่อนใช่ไหม
ใช่
อันนี้ป๊าป๊าพาไปสอบเพราะว่าอยากให้น้องสตังค์เขามีประสบการณ์ในการแข่งขัน สอบเข้าที่โรงเรียนอื่นเนาะ ที่นี่ก็เป็นโรงเรียนที่ดีที่หนึ่งในเชียงใหม่
อืมใช่
นะครับ แล้วเป็นไงมั่งลูกที่วันนี้เราไปสอบมา
ก็ตื่นเต้น
ตื่นเต้น โรงเรียนเขาใหญ่ไหมลูก
ใหญ่มากเลย
เออโรงเรียนใหญ่ พี่ๆเขาก็น่ารักเนาะ เขาดูแล take care น้องๆตลอดเลย มีอยู่ทีนึงนะครับ สตังค์ เล่นกับเพื่อน เล่นอะไรนะลูก
เป็นทอนเอง
เล่นซ่อนแอบ ในนั้น แล้วสตังค์ต้องเป็นปิดตาใช่ไหม มีพี่ๆอ่า
ปิดตาอย่างเงี้ย
ปิดตาอย่างเงี้ย แล้วพี่เขาวิ่งมาถาม น้องคะน้องเป็นอะไรหรือเปล่าลูก <laughs> เป็นหรือเป็นอะไรหรือเปล่าคะน้อง อ่ะ สตังค์บอก เปล่าค่ะ หนูกำลังเล่นซ่อนแอบ คือพี่ๆเขาจะเดินดูแล้วก็ take care น้องๆใช่ไหมลูก
ค่ะ
ว่าน้องๆเป็นอะไรขาดเหลือตกบกพร่องอะไรยังไงมั่ง ก็เป็นประสบการณ์ที่ดี เดี๋ยวปีหน้าสตังค์จะไปลองใหม่ไหมลูก
ไปลองใหม่
เนาะ ถ้าได้ก็โอเคเนาะใช่ไหม
ค่ะ
โอเค มีอะไรจะพูดไหมลูก วิชาต่างๆยากไหม
ยาก
ยากมาก เพราะว่าสตังค์ตอนนี้อยู่แค่เทียบเท่ากับป
ป
ห้า เนาะ วิชาไหนยากมาก
คณิตศาสตร์
คณิตศาสตร์ และอันไหนทำได้ง่าย
อังกฤษ
ๆ อังกฤษ โอเค งั้นมีอะไรเสริมไหมคะ
ไม่ม
ไม่มีโอเค
ี
งั้นวันนี้ บ๊ายบาย
บ๊ายบา
เจอกันคลิปหน้า
ย ค่ะบ๊ายบาย
อย่าลืม
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจกด subscribe ให้สตังค์ด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ